ครับสวัสดีครับตอนเช้า ตอนเช้าพี่น้องมื้อนี้ มาเฮ็ดกับข้าว น้ำพริกปลาทูครับเนี่ยทอดปลาทู ตามันโตครับ สองตัวมันกอดกันดีดีปลาทูนี่ สองตัวพี่น้อง ปลาทูทอดปลาทูกับน้ำพริกกะปิครับ กะปิ ครับ น้ำพริกกะปิครับ แต่กะปิผมไม่ได้ตำเองครับเพราะว่ากะปินี่ แถวนี้เป็นเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วครับอร่อยมากกะปิแถวปากใต้ เพราะเขาใช้กะปิแบบ เดิมๆใหม่ๆครับกะปิ original กะปิ ของทะเลแท้ๆล้วนๆครับ กะปิแล้วก็ ทอดปลาทูพี่น้องได้ทอดปลาทูแป๊บนึง โอ้โหวิธีการทอดปลาทูใหม่มันใหม่ ต้องใช้ไฟอ่อนๆครับไม่ต้องใช้ไฟหลาย ไฟแห้งครับอ่อนๆ ว่าจะพยายามให้มัน น้ำน้ำมันหลอกครับ โอ้ เกิดเหมือนเดิม เอาสำเร็จได้สำเร็จนะพี่น้องเนาะ ทอดปลาทูกับน้ำพริกกะปิครับ โอ้หอม น่ากินมากครับ แล้วก็มีผักผัดผักด้วย ผักผักก่อน ตักครับพี่น้อง พริกกะปิดูครับเบื้องต้น จะแซ่บให้พี่น้องน้ำพริกกะปิ กับผักหลายๆ ผัก โอ้โห แซ่บนั่นแซ่บนั่นสุดที่ไปสอนมือผ้ามากิน น้ำพริกกะปิครับของแท้จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพี่น้อง แซ่บๆเลย ครับพี่น้อง เป็นไง ขึ้นยากเถอะ ข้างหน้าเขาหากันเนี่ย รักกันรักกันรักกันนะทูนะ ทูครับ ปลาทูนี่ก็คือผัวกับเมียนะพี่น้อง ยามซังกัน ก็หันหน้า หนี เป็นยามฮักกันก็หันหน้าไปนำกันเอาซ่องพี่น้องก็กอดกันพี่น้อง <laughs> นี่ครับ หันหน้าใส่กันคือคือคือฮักกันแฮงพี่น้อง ลองดู <laughs> ปลาทูขนาดนี้ก็คือคนฮักกันแพงกันล่ะพี่น้อง มันยามเครียดให้กันก็หันหน้าคนละคนละอย่าง บัดนี้หันหน้าเข้าหากล้วยกล้วยหากันพี่น้องเอ้ยชีวิตคนเราเนาะ หัวนัวหัวม่วน <laughs> แซ่บๆนำกันครับพี่น้องมามามาครับ มาครับกินข้าวนำกันพี่น้อง ทอดปลาทูกับน้ำพริกปลาทูครับนี่ แซ่บๆมากครับผักดู